หมดแถว อึ้ง
อย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการ
มหาดไทย ผู้บัญชาการศูนย์อาสาสมัครป้องกันรัฐในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีการสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน ถือเป็นกำลังสำคัญระดับพื้นที่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอาสาสมัครป้องกันภัยเมตตากล้าหาญผมจึงขอถือโอกาสนี้ต้นแบบอาสาสมัครในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสาธารณภัยด้วยความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ ท่านรองผู้อำนวยการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ข้อหนึ่งข้าพเจ้า จะจงรักภักดีนะ พระมหากษัตริย์ จะร่วมมือกับทางราชการ ป้องกันและบรรเทา ข้อสามข้าพเจ้า และจะรักใคร่สามัคคี ช่วย
ด้านหน้าได้นะครับเป็นท่าน ท่านประธานกึ่ง การศูนย์อปพรจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านพิริยะจันทดิลกนะครับท่านประธานในพิธีนะครับที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้